เราให้ดูแหวนหยก ล้อมเพชรนะครับวงนี้ก็สวย ปล่อยให้ดูเลยครับ วงนี้ก็สวยงามครับแหวนหยกล้อมเพชร นิ้วใหญ่ นิ้วใหญ่ คนใส่นิ้วใหญ่ วงนี้ก็สวย ตัวเรือนก็ สวยนะครับแหวนหยกล้อมเพชร สนใจก็สั่งทำได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งเราจะใช้เป็น นิล หรือว่าเป็น เป็นอะไรเป็นพลอยน้ำเงิน หลังเบี้ย พลอยแดงหลังเบี้ยก็สวยนะครับ ตรงนี้ สนใจก็โทรศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งร้านเจเจมส์จันท์ จังหวัดจันทบุรีครับ